เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคย OneNightsz นะทุกคน เอาวันนี้นะผมจะพาเพื่อนๆทุกคนนะไปดูนะวิธีการหาสัตว์เลี้ยงนั่นเอง ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะอยากได้สัตว์เลี้ยงนะครับเพื่อเอามาแบบว่าให้มันเดินตามเนี่ยเท่ๆเนี่ยแต่แบบว่าไม่อยากเสียตังค์เยอะนะครับ แต่วิธีที่ผมจะนำเสนอในวันนี้นะครับ มันอาจจะเป็นวิธีที่ต้องใช้ความอดทนสูงสูงมากๆ เพราะว่า มันจะต้องรวบรวมไอเทมอะไรพวกนี้นะครับ อ่า ใครที่ยังไม่รู้นะเพิ่งแบบเข้ามาเล่นเนี่ย ลองดูและนำไปทำกันได้นะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เราเข้ามาที่ตัวเกมแล้วใช่ไหม จากนั้นนะครับ เราเนี่ยจะต้องไปดูว่ามันใช้อะไรบ้างครับ การที่เราจะแลกได้เนี่ย เราจะไปหา เอ็น พี ซี ตัวไหนนะ เดี๋ยวผมจะพาไปนะทุกคนก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เรานะครับ ไปดู ที่เมืองก่อน อ่ะ เข้าไปที่เมืองนะฮะ เสร็จแล้วนะครับ นี่เดินตามทางไปเรื่อยๆเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องไปที่สวนแสงนะครับ อ่ะ ใครที่ยัง ไม่รู้นะว่ามันไปยังไงนี่เลย เดินตามทางไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมนำไปนะ ผมจะไม่ตัดคลิปตรงนี้ออกนะ เพื่อแบบว่าใครที่มาเล่นใหม่เนี่ยอาจจะยังไม่รู้ไง เออ อาจจะสับสนนะครับว่าเมืองแสงตรงไหน สวนแสงตรงไหนนะครับ ว่ามันมีประมาณสองวาร์ปได้นะ เออ โอเคปึ๊บเข้าวาร์ปอันนี้มานะครับ อันนี้ก็จะเป็น center ก็ประมาณว่าเมืองตรงกลางหรือว่าถนนกลางอะไรอย่างนี้นะ ใครที่จะมาลงบอสก็มาลงกับแพนด้าเดไอและคูณสีแดงๆตรงนี้นะ เผื่อยังไม่รู้กันนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีสามารถซื้ออาหารได้ อ่าโอเค เราก็เดินตัดตรงนี้ไปเลยก็ได้ครับ เพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะทุกคน อ่ะ <coughs> โอเค ปึ๊บ เราก็เข้าวาร์ปไปเลยนะ อ่า ตรงนี้จะง่ายนิดนึงเดินง่าย แต่ว่ามันเดินไกล เออ นี่ครับ สวนแสงนะ Light Park นะ โอเค เมื่อเรามาถึงที่นี่แล้วนะครับ ให้เรานะครับ เดินไปที่เต็นท์ตรงนี้นะ นี่ เป็นกระโจมหรือว่าเป็นเต็นท์ตรงนี้นะฮะ อ่ะ เราก็คุยกับ เอ็น พี ซี นะ ข้างในนะครับ มันจะมี เอ็น พี ซี อยู่นี่เลย เราก็คุยกับโอโซรี่นะฮะ อ่ะ คุยไปปุ๊บ ทีนี้ฮะ เราก็จะดูนะว่าไอ้เจ้าสัตว์เลี้ยงแต่ละตัวเนี่ย มันต้องใช้ของอะไรบ้างครับ ส่วนไอ้หิน ไอ้ ไอ้ตัวเนี้ย แครอทคอยเนี่ย พวกเนี้ย ที่เป็นเหรียญพวกเนี้ย เออ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ว่ามันหายังไงนะ แต่ว่าเอาหลักๆตรงนี้ก่อนนะครับ ส่วนไอเทมพวกนี้หาได้จากไหน ด่านไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์นะ เลื่อนลงไปดูที่คอมเมนต์นะครับ ผมจะทิ้งเอาไว้ให้นะว่าด่านไหนมัน drop อะไรบ้างนะครับ มันอิงเฉยๆนะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เป๊ะซะทั้งหมดนะครับ ก็ลองดูกันได้ โอเคเรามาดูกันที่แครอทก่อนนะนี่หน้าตาของแครอทบอกก่อนนะว่าไอ้เจ้าสัตว์เลี้ยงพวกนี้มันไม่ได้เพิ่มค่าอะไรมากมายนะครับมันเป็นแค่พวกกันสถานะต่างๆแค่นั้นเองนะพวกนี้นะอ่า โอเคแต่ว่ามันมีให้แบบว่าเท่ๆครับแบบไม่ต้องเติมเงินซื้อแต่ว่าใช้ความพยายามเอาในการ หาพวกวัตถุดิบมานะครับ ซึ่งมันค่อนข้างจะยากมากๆนะกว่าที่เราเนี่ยจะรวบรวม พวกนี้ได้นะครับอ่าประมาณนี้ประมาณนี้อ่าเดี๋ยวเรามาดูที่แครอทนะแครอทตัว L แครอทหนึ่งนะก็จะ ตัวเล็กๆอย่างนี้นะครับแล้วก็ กันหลับนะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ บางอันผมไม่รู้นะก็ต้องขอโทษด้วยนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันกันอะไรนะครับแต่ว่าเนี่ย สี่เปอร์เซ็นต์ เหมือนกันทุกๆตัวนะครับกัน สี่เปอร์เซ็นต์ หมดอันนี้น่าจะกันพวกโดนแช่แข็งอะไรอย่างนี้นะ ส่วนตัวนี้ก็กันพิษ ตัวนี้นะครับกันเบิร์นก็เหมือนพวกไฟพวกอะไรพวกนี้มั้ง แล้วก็ตัวนี้บูสไม่รู้เหมือนกันนะต้องขอโทษด้วยนะครับอ่ะแต่ว่าหลักๆนะครับถ้าเกิดใครอยากมีสัตว์เลี้ยงเดินตามหรือว่าจะเอาไว้ไปขายอะไรเงี้ยถูกๆไม่ต้องแพงมากนะครับ หรือแล้วแต่เพื่อนๆตั้งอ่ะก็ลองมาทำกันดูได้นะครับมันก็ราคาส่วนมากจะแพงหรือถูกก็ขึ้นอยู่กับ การหานี่แหละไอ้เจ้าตัวเนี้ยส่วนตัวเนี้ยมันไม่ค่อยยากครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะว่าเจ้าไอ้เหรียญคอยตัวเนี้ยมันหายังไงบ้างนะครับโอเคเรากลับมา ตึ๊บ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  แป๊บนึงนะทุกคน โอ เคครับ เดี๋ยวเราเดินไปที่เปโดนะทุกคน เปโดเนี่ยเพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้นะครับเราเดินย้อนกลับมานิดเดียวเข้าวับมาแล้วก็เจอแล้วฮะ อยู่ขวามือนะฮะ อันนี้จะเป็นที่ลงบอสใช่ไหมเราก็เดินทะลุมาปุ๊บอ่าเราก็จะเจอเปโดอยู่ตรงนี้นะครับ เราคุยกับเปโดเลยนะทุกคน <coughs> อ่ะนี่ครับเราก็เลือกมาที่คอยตัวนี้นะครับส่วนเหรียญพวกนี้นะ อ่าหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับเราหาได้จากไหนบ้างก็ลองดูในลิงก์ข้างล่างได้เลยนะ นี่ปึ๊บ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 นะฮะ ประมาณนี้ ปึ๊บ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  อ่ะ ก็เราสามารถเก็บเหรียญพวกนี้มาเพื่อจะมาแลกเป็นตัวนี้นะครับก็เป็นคอยแต่ว่าตัวเนี้ยมันหาได้จากตามด่านนั่นแหละถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ผมจำได้ว่ามันได้จากในด่านนะเดี๋ยวผมขอเช็คแป๊บหนึ่งนะ เพื่อความชัวร์นะฮะ อ่ะโอเคครับทุกคนนี่ครับเจ้าแครอทคอยตัวนี้นะเราสามารถไปหาเหรียญพวกนี้นะครับ มานำการแลกได้ ซึ่งไอเหรียญพวกเนี้ยเนี่ยพวกเนี้ยมันจำเป็นมากๆ ซึ่งเราจะใช้ทั้งหมด เก้า ชิ้นนะครับ ในการแลกเป็นสัตว์เลี้ยงหนึ่งตัวพร้อมกับวัตถุดิบที่เราไป drop มาจากในด่านต่างๆครับ ซึ่งก็ลองไปดูได้นะว่าด่านไหนมัน drop อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ในคอมเมนต์นะ อย่าลืมนะไปดูในคอมเมนต์นะทุกคน อ่ะ ส่วนไอ้เจ้าแครอทแบรดอะไรพวกเนี้ย เออ มันหาจากไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูนะ คือตัวนี้นะครับ มันจะ drop จาก หนึ่งทับแปด นะ ซึ่งต้องไป พี วี พี กันเองครับ หนึ่งทับแปด เราจะได้เหรียญตัวนี้มา แล้วก็ สองทับแปด สามทับแปด สี่ทับแปด ห้าทับแปด หกทับแปด นะครับ แล้วก็ประมาณนี้ หกทับแปด ถึง หกทับแปด ประมาณนี้นะ ถ้าไม่ผิดพลาดนะฮะ มันจะถึง หกทับแปด เลยทีเดียวเชียวนะทุกคน เออ อ่ะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะตามนี้เลยทุกคน อ่ะ โอเค ทีนี้นะฮะ ก็สามารถนำเหรียญพวกนี้นะครับ ไปแลกเป็นของได้ เอ้ย เป็นแลกเป็นสัตว์เลี้ยงได้นะครับ ที่ เอ็น พี ซี ตัวเดิม ซึ่ง เมื่อเราทำได้แล้วนะครับ มันก็จะ ได้สัตว์เลี้ยงมา แล้วเราก็มาใส่แค่นั้นเองครับ ส่วนสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ว่ามันไม่ได้บวกอะไรเยอะแยะ มันใส่เพื่อความเท่และสวยงามนะฮะ อ่ะ โอเค ทุกคน ถ้าเกิดใครอยากได้สัตว์เลี้ยงแบบไม่ต้องเติมเงิน ก็ลองไปทำได้นะครับ แต่ว่า บอกก่อนว่ามันใช้ความพยายามความอดทนสูงมากๆนะ เพราะว่า แต่ละตัวเนี่ยนะ กว่าจะเก็บ ไอ้เจ้าวัตถุดิบอุปกรณ์อะไรพวกเนี้ยครบอ่ะ <laughs> คือต้องใช้เวลานะฮะ โอเค ใครว่างๆก็ลองไปนั่งทำกันดูได้นะครับ สำหรับวันนี้นะก็ต้อง ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะฮะ คลิปนี้นะ ใครอยากคอมเมนต์อะไรก็ ใครอยากเสนอแนะอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ อยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวจะพยายามมาทำให้นะ ช่วงนี้ก็ พยายามฟิตหุ่นอยู่นะฮะ เออคือก็ต้อง แหมขอโทษด้วยนะ ที่ไม่มีเวลามาไลฟ์สตรีมหรือว่าทำลงคลิปอะไรบ่อยๆนะครับ แต่ว่าจะพยายามมาทำบ่อยๆนะ ทุกคน โอเค แต่วันนี้บ๊ายบายนะครับ แล้วเจอกันทุกคน